กาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นำทุกภาคส่วนประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงนำเทคโนโลยีฝนหลวง แก้ปัญหาภัยแล้งให้แก่พสกนิกร ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณอาคารศูนย์ท่องเที่ยวเชิงเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง พร้อมด้วยนายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวเพ็ญศรีกลั่นบุตร รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นายประกรณ์กันวันลี ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงษ์สุภักวณิช หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พนักงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมพิธี จังหวัดกาญจนบุรี จัดพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ พระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งฝนหลวง อีกทั้งยังกันเป็นการเผยแพร่พระเกียรติคุณ และพระมหากรุณาธิคุณในพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญคุณประโยชน์อย่างอเนกอนันต์ต่อประชาชน ในโครงการพระราชดำริฝนหลวง คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2545 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง และกำหนดให้วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อจารึกไว้เป็นวันสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย และเป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทย ที่จะได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบิดาแห่งฝนหลวง ในปี 2566 นี้ ถือเป็นวันครบรอบปีที่ 68 นับจากวันที่ 14 พฤศจิกายน 2498 ซึ่งเป็นวันที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริ ที่จะคิดค้นวิจัยหาวิธีการทำฝนหลวง เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของเกษตรกรและประชาชนทั่วไป ที่ประสบภัยแล้ง รวมทั้งปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรน้ำของประเทศ จนเกิดเป็นโครงการพระราชดำริฝนหลวง สืบมาจนถึงปัจจุบัน ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวารินรายงาน